สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดย้อนโพสต์หมออั้มทำนายก่อนโหวตนายกรอบ2แม่นจนขนลุกมาถึงจุดนี้จนได้วันที่ 19 กรกฎาคมได้มีการเปิดเผยรายงานจากศาลรัฐธรรมนูญออกเอกสารข่าวเผยแพร่ผลการประชุมระบุว่าศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งรับคำร้องและสั่งให้นายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์หยุดปฏิบัติหน้าที่สสตั้งแต่วันที่ 19 กรกฎาคม 2566 ไว้จนกว่าจะมีคำวินิจฉัยจากคดีหุ้นไอทีวีย้อนไปวันนี้ก็ได้มีหลายต่อหลายคนออกมาโพสต์ข้อความถึงเรื่องราวของการเมืองและหนึ่งในนั้นก็คือนายแพทย์อิราวัตร อารีกิจหรือหมออั้มที่ได้โพสต์ข้อความก่อนหน้านี้และแม่นเหมือนตาเห็นระบุว่าพรุ่งนี้สภาจะโดนป่วนวุ่นวายตั้งแต่เปิดสภาจากฝั่งตรงข้ามของพิธา 2-3 เรื่อง 1. ตีความข้อบังคับสภาเรื่องเสนอยติซ้ำ 2. แทงแผลเดิมเรื่อง 112 ที่กก.ไม่ยอมถอย 3. เล่นเรื่องคุณสมบัติพิธาที่โดนร้องสุดท้ายฝุ่นตลบควันยังไม่ทันจางก็จะมีคำตัดสินจากศาลรัฐธรรมนูญออกมาช่วงก่อนโหวตหรือกำลังโหวตพอดีเป็นประชาชนในระบอบประชาธิปไตยในประเทศนี้แม่งโคตรเหนื่อยจนได้มาถึงตรงนี้จนได้หยุดปฏิบัติหน้าที่จนกว่าขอขอบคุณข้อมูลจาก tnews ขอบคุณค่ะ